สบายดี สบายดี
น้องเฮียนอยู่ห้องไหน
แปด
แปดปี
จ้า
เฮียนอยู่ห้องแปด ปสาม เอาอะไรลูก ปอ อันนี้ปอยัง เกียมไปซ้าย บ้านสร้างพุงบอนเมืองยมราชแขวงขมวนเป็นบ้านส้นเผ่าโย้ย อยู่สปปลาวเนาะบ้านส้นเผ่าโย้ยก็สิมี เอ่อ มีอยู่หลายหมู่บ้านอยู่เลยพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านส้นเผ่าโย้ยเป็นส้นเผ่าหนึ่งที่อาศัยอยู่ ในเมืองยมราชแขวงขมวนเนาะก็ทักทายสบายดีกันอีกครั้งหนึ่งพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ที่บ้าน สร้างพุงบอนมื้อนี้บ่แต่ครับมีกิจกรรมที่จะมาแจก อ่าของขวัญให้กับเด็กน้อยเนาะก็ มีเด็กน้อยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดคนที่บ่ตะคำ จะแจกเนาะมีของขวัญมาพี่พี่น้อง เต็มเลย เนาะ สำหรับเด็กน้อยที่ อ่าได้กล่องของขวัญไปในหนึ่งร้อยแปดคนก็ อ่านอกเหนือจากนั้นก็สิยังมีอยู่เนาะยังมียังมีขนมแจกยาอยู่ นี่คือของขวัญ จากฝรั่งเศสเนาะจากประเทศฝรั่งที่เพิ่นส่งมา โดยตรงเลยก็ต้องขอขอบใจนำหลายๆสำหรับ อ่า มูลนิธิ ช่วยเหลือลาวเวียดนามเนาะที่เพิ่นสนับสนุนบ่แต่คำมาในครั้งนี้ ตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องออกเดินทางมาจากนากาย ในช่วงเวลาสิบโมง มาฮอดพี่พอดีสิบสองโมงสองชั่วโมงเนาะมาฮอดพี่ อ่าเมื่อกี้นี่เด็กน้อยเต็มเลยเด้แต่บอกเขาเจ้าไปอาบน้ำแต่งตัวลงไปโรงเรียนเนาะ เขาก็สิมีความกระตือรือร้นอยากไปเรียน ตอนนี้เขามากินข้าวกันพี่น้อง นี่เฮือนเฮือนที่ว่าแต่คำ อยู่ตั้งแต่ยังน้อยๆพู้นแหละแต่อายุ อ่าหนึ่งปีหาห้าปีบ่เตียงคำอยู่นี่แหละ อ่าหกเจ็ดปีนี่ ไปอาบน้ำแต่งตัวเด้อ แล้วลงไปโรงเรียนเด้อ โอเคบ่ อ่าไปรวม ไปรวมตัวกันอยู่พุ่นเด้อ ไปเดี๋ยวขึ้นเบิ่ง ถึงเฮือนจักหน่อยหนึ่ง ขึ้นถึงเฮือนก่อน เตรียมกินข้าวกันพี่น้อง ไอ้น้องมาเต็มเลยนะ
โดนไอ้ต้นนั่นแหละ
เพ่ มาเต็มอยู่พี่แล้ว เอ้ทีมงาน นี่คือทีมงานมา จากพุ่นแหละเฮ้เบ้าซุก เบ้าซุกตามหาตามหาไซแนนมาทั่วประเทศแล้วยังบ่เกิด <laughs> เบ้าซุกก็ได้ ยังบ่เกิดเพ่ ทีมงานไอโทนี่ มีมีผู้ใดแน่เอารายงานตัวมา นี่ธงไซสบายดีลูก
สบายดี
นี่ไอโทนี่ เออผู้ดีกินแซ่บเป็นไดละแขนลูกฮะ
ใครครับ
ใครแล้วเนาะ อันนี้
สบายดี
คิมบอมโสดเหมือนบ่
เส
อ่า
สบายดี
นี่เท่าอายหมู่หมู่ไอโทนี่เนาะบ่โสดบ่ได้แล้ว ออกกอง ออกกองต้องโสดอย่างเดียว ถูกบังคับให้โสด สบายดีไอ้น้ำ
สบายดี
โสดบ่ไอ้น้ำนี่ บ่ฮู้อ้าว ไอ้น้ำมีแฟนบ่ มาเบิ่งแม่บ้านเฮากำลังเฮ็ดกิน เมนูเฮาตำมักตำมักแตง
ไข่เจียวไข่เจียว
ไข่เจียวจะใส่อีกบัดนี้ ไปบอกสาวมนไป ไปบอกสาวมนไปซื้อไข่มาเจียวไป เอาเงินให้สาวมนมาซื้อซื้อไข่เจียวในดังไฟ
กับแกงก็ได้ตี
เปลี่ยนละ
ก็ได้ มีแกงแล้ว
มีแกงแล้วนะ
มีอย่างแน่
มีแกงมีลาบ
มี มีแกงมีลาบตำมักแตง
ไอ้น้ำจะลิ้นผมแม่
ไอ้น้ำจะกินหยัง กินแกงบ่ อันนั้นอันนั้นจะเป็นคนแจกหรือเป็นคนฮับมือนี่
คนแจก
จะเป็นคนแจกบ่
น้องบอกว่าสิกินอย่างนี้
กินแกงเลยเบิ่งเบิ่งไอ้ความม้วนม้วนขึ้นอันนี้
แกงอย่างก็ได้ที่เฮามักเด้อ
เออแกง กินแกงก็ได้ ตำมักแตง เอาเดี๋ยวกินข้าวเด้อบัดนี้เด้อไอ้น้ำไปกินข้าวไปลูก เอ้ยไปกินข้าวกันลูกเอ้ยบ่มีแห้งไหนบ่มีแห้งใหญ่ของขวัญไหน อ่า บ่มีแห้งหลายของขวัญได้นี่อาหารมาแล้วโอ้ข้าวดำ กินบ่ข้าวดำนี่ ฮะ โอ้มามามาปีอาหาร อ่าเอาเดี๋ยวกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนจังไป
กินข้าวก่อนเนาะกินข้าวจังไปเนาะ
วนไปส่ง
กินข้าวก่อนเนาะ กินข้าวก่อนจังไป นะกินข้าวกินข้าว กินข้าวก่อนทีมงาน เป็นอะไรบ้าน บ้านพ่อเตียงเป็นอะไรบ้านเกิดได้นี่
เย็นเย็นเย็น
เออ เนาะ เออ
ไปนะแม่ลูก
มามามากินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ กินข้าวแล้วจะออกออกไป เอ่อ แจกยายของขวัญมา
วนไปส่งไปโอ้ตีกันมานั่งกัน
มาพัด
กินข้าวกำ
ทั้งข้าวกากทั้งขี้แกะคนเดียว
เพิ่นว่าว่ากินข้าวกำติด อ่อนตอนเนี่ยเนาะ กินข้าวจี้ติดอ่อนตอนเนี่ยนะ
ต้น
เออ
แม่กับแกง
อืมเอาเอ๊ะไอ้น้ำกินกับแกงเด้อ
ยับเข่าแม่
อ่ะกินลาบพี่น้อง
ยับเข่า เอิญนะแม่ เอิญให้แม่
ไปได้พอไปเอ้ยกินข้าวแล้วคุณคนได้ไปมาก็กินยำยากินได้ลุกไปลุกมาแล้วก็กับเมื่อ
เมื่อ
ยามไปกับไปยามมากับมายามเมื่อกับเมื่อวานนี้เขาในใจมาเต็มที่เลยบอกกินเขาเหอะกิน
อืม
อ่ะกินได้มากันพร้อมไปขยุ่งไปแล้ว
อืม
อ่านี่ก็เพิ่งเอ๊ะตลอดไปจ้า
อะไรลุงอะไรลุง
ค่อยนี่แหละเย็นให้ตลอด
คำเดียวลุงจะผมแล้ว
จิบในเรื่องค่อยก็เย็นให้แล้วแล้ว
ลุงจะผมเดียวจะหน่อยอ้าวลุงจะผมเอ้ยจะหน่อยอ้าวลุงจะผมเอ้ยอยู่
ลุกไปตายท้องเต็ม
เมาแล้วลุงจะผมก็ดี ลุงจะผมตลอดลาย แล้วขอกินข้าวก่อน
เข้ามากินข้าวไหมลูกไหมมาเข้ามากินข้าวน้ำลุงไหมนี่ กินบ่ข้าวดำนี่
ค่อยกันยังได้ไอ้หนูไอ้น้อง
บ่กินข้าวดำ
ต้นกับแตวยาน
ซิมมึงเนาะซิมมึงข้าวดำเนาะ อืมเอาเอาเดี๋ยวกินข้าวกันพี่น้องแล้วก็ไปยายไปยายของขวัญให้เด็กๆสิไปเอาบ่ของขวัญฮะ
เอา
เอาจากกล้อง
เอาจากอัน
โอ้เอาจากอันก็เอาจากอัน
ว้าวเลยไหมเอาจากอัน
เอาจากอัน
ก็ออน
เอาจากอันถามคืนซะ
เอาจากอันเอาจากอัน
อ่ากินข้าวกันพี่น้อง
เห็น
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเด้อเป็นแซนต้าเรียบร้อยละ
เพื่ออะไร
วันนี้ก็เตรียมตัวออกไป อยากได้ของขวัญบ่
อยากได้
โอ้ยถามถามถามก่อนเขาเขากำหนดเขากำหนดแต่อายุสิบเอ็ด สิบสองปีลงได้จะปีละ สิบปี สมสมอยู่สมอยู่สิบปีนึงยังไม่น้อยอยู่ สิบปีคืออยู่ เออเอา ให้ให้ลูกๆไปใส่ชุดนักเรียนลงไปเด้อ อันนี้แหละลูกเลยนี่ลูกๆเลยนี่นะ เดี๋ยวน้องๆไปใส่ชุดนักเรียนเด้อ เอาเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมตัวลงไปโรงเรียนไปน้องถ้าเบิ่งนี่น้องๆนี่น้องๆก็แต่ข้ามเลยนี่นักเรียนปสองปสามเบิดเลยนี่
ปชนี่แหละปนี่แหละป
อันนี้แหละ
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ปหนึ่ง
ไปเดี๋ยวเราลงไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้อง ลงไปโรงเรียน น่าจะได้เวลาละบัดนี้ ไปเตรียมตัวพี่น้องมันนี้ออกไปโรงเรียนพุ่นละไปแจกของอยู่โรงเรียนเนาะ ไปไปไปบัดนี้ไป
นั่งลง เอาของขวัญ
อยากเอาหยัง
เอาของขวัญ
อยากเอาของขวัญไปเอาอยู่โรงเรียนลูกไป ออกเดินทางบัดนี้ เออเอาไป ไปไปไป
เอาของขวัญได้หากันได้
ใส่ละอาย เรื่องเฮียนวันไหน
ลงลงไปอยู่อยู่
เด็กน้อยมาท่าเต็มเลย ยับเข้าลูกยับเข้า ยับเข้า สบายดี สบายดี
จ้าพี่ฮะนะมึงไปตั้งรถมาได้เด้มึงไม่รู้ไป
โอ้ยลูกเอ้ยยานรถเด้
เจ้าต้องมีแนวแจกคนเจ้าจะนุ่งได้ ก็ว่าเพิ่นบ่ได้หูอันเอียงนะนี่ตาน้องน้องชายเขาเออนุ่งนะแม่นุ่งไหนนุ่ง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 ไปต่อแถวมาไหมนุ่งนักเรียนนะไหนโอ้โหสาวครูเอ้ยสายสาวครูฮะมาเบิ่งนู้นนักเรียนเจ้านี่โอ้นุ่งแม่เออเบิ่งนักเรียนเจ้าแน่นี่เอาไปต่อแถวเออพูดดิ
เด้นักเรียน
น้องเฮียนอยู่ห้องไหน
แปด
แปดปีเฮียนอยู่ห้องแปดปสามเอาอะไรลูก
โกงเลยตัวเบรกอะไรแล้ว
มามาอีกมาช่วยกัน โอ้ย
เอาไปเอาไป
จับจับตามจับตามนั่นเลยเด้อ เครื่องแจ้งให้เลย เออ
เครื่องแจ้ระบายตาเนี่ย
เขาเขาเฮ็ดมาอย่างกับปปปหนึ่งกับปสองเนาะสามสี่ห้าต่างหากเนาะ
สองห้าห้า มีเขาเขียนศูนย์ห้าหนึ่ง
เอา
เออเนี่ยพักคนว่าเนี่ยพักคนว่าเนี่ย ปหนึ่งกับปสองปสามบ่
เอามาเรียงไว้เลย จับไปใส่ละ
ไปเลยเลย
ไอ้น้ำดิบ่เห็นไอ้น้ำแล้ว จับให้ก่อนบนนึง หาไอ้น้ำก่อน สองห้าห้ายิง
เอาปสองห้า
เออเอายิงไกลยิง
เอามาสำเร็จสำนึกก่อนเลย
ไปบ่ถึงมากอกกิ๊ก
เอาเอามาเลี้ยงก่อนแล้วเขาจะเล่นเกม ตัวซ้ายตัวนี้
ตัวเจ๋
<laughs>
ยับลงไปอีกยับลงไปอีกเติ้งลูกผู้ใหญ่ลูกยับลงอีก
เอาของแม่ยิ่งมาก่อนก็ได้ของผู้ชายไว้ก่อน เอาแต่ของแม่ยิ่งมาก่อนก็ได้
มาพี่
ฮู้จักฮู้จักคนเสื้อแดงนี่บ่ ฮู้บ่ ชื่อหยัง ชื่อหยังวะดังๆ อยากได้ของขวัญบ่ อยากได้จักกล้อง ตอนนี้ อาจารย์คำมีเกมให้ลิ้นลิ้นบ่ ไปยังลิ้นซีมาขึ้น โอ้ เอาเอาเอาเดี๋ยวลิ้นคู่คนลิ้นคู่คน เนาะ กติกามีอยู่ว่า เฮาสิลิ้นเกมเหยียบมะโป้ง เอามะโป้งใส่ข้อแข้งแล้วเหยียบ แต่ ต้องมีเสียงเสียดังๆเข้าใจบ่ ถ้าเสียบ่ดังบ่ได้ของขวัญเข้าใจบ่ อยากได้ของขวัญบ่ดังอยากได้บ่
เมาเลยแม่แตวตน
น้องๆข้างหลังได้อยากได้บ่ เอาเดี๋ยวเอามะโป้งมาโย่โย่เอามะโป้งใหญ่มะโป้งกัน เดี๋ยวเล่นเกมกันนะ เล่นเกมม่วนๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายมาเนี่ย ถามทุกคนเด้อ อยากได้มักบานบ่ มีมักบานบ่ ได้แล้วสิให้ไผ จะได้เล่นอยู่บ่เลย ให้นะครูแล้วจะได้เล่นอยู่บ่เลย มาเอามาโป้งมาเอามาโป้งมา
อยู่ไสหมกโป่งฮะ อยู่ไส
เอามาโป้งอยู่อยู่ฝั่งไหน
ไอ้น้ำหนัก
อาซันต้าบ่ลงเหรอ
ไอ้น้ำหนัก ลงมาแล้วแม่ซันตาลงมาแจกของขวัญ
ตอนนี้เนาะ พี่น้องตอนนี้ก็ถือว่า พวกหลานๆเฮาก็มาครบแล้วผู้ผู้น้องๆข้างหลังก็มีผู้ เออมีแต่อัน
กู
อันนักเรียนทั้งนั้นน่ะเข้าปอเกี่ยมบ่ เกี่ยมหมดบ่
อนุบาลเว้ย
โอ้ยนักเรียนมาแต่ใส่เอกอะดิ
แปดปีนักเรียนเนาะ
เอาเอาอะไรมึงดูยอม
นักเรียนยังยังบอกว่าเรียนแถว
นักนักเรียนพวกนี้นี่สิให้ สิให้ฮ้องเพลงฮ้องเพลงหลานหลานฮ้องเพลงเป็นอยู่บ่
เป็น
หลานฮ้องเพลงอย่างเป็นแน่
เป็นเพลงเดียว
เพลงอย่าง สาวโคเซ
สาวปากทางสาวปากทาง
สาวปากทาง เอาเอาเอาให้ให้หลานน้อยเข้าไปก่อนเด้อ
โดย เอามาเลี้ยงแถวแม่หลังเรียนเจ้า
เฮ้ยนักเรียนเฮาอ่ะคือบ่มาเรียนแถว ยายมาป้องเลย มาเลยแม่พี่ โอ้ยนักเรียนไปดิ เฮ้ยนักเรียนเจ้าอยู่เป็นโอ้ย
ให้ให้หยัง
เอาไปยายมาโป้งก่อน ยายช่วยดิ ยายเอาคนละลูก คนละลูก ยายเลย เป้าเป้าให้มันตัวเยียบนะลูก ยายยายเข้าไปแต่ละแถวเลย เดี๋ยวรีบเก็บมายายยายยายเอายายทางนี้นะ
ยังอย่างเนาะ เห็นบ่อย่าง
เอาอย่างนู้น เป้าเด้อเป้าเด้อเป้าเด้อ
เป้าใหญ่ๆมันแตกไวๆ
ผู้ใดแตกแล้วเอาไหม
เอาไม่เด้อ ยายยายขอคนละเส้น
บ่เป้าใหญ่หลายก็ได้
เด้อ เป้าสำนี้พอเด้อ นี่นี่ เป้าสำนี้พอ เป้าสำนี้พอบัดเยียบมันจังนานแตกแน่ สำนี้สำนี้
โอ้ยอยากได้ลูกโป่งเอาให้แม่ลูกโป่งนี่
อันนี้มาแต่ลูกโต
ได้อย่างดีบ่ ข้างน้อยนี่ไม่เรื่องเด้อ
เอาอย่างให้อีก มัดใส่ขาเนาะได้
โอ้ย อยู่บ่ เอาซอสเปลี่ยนไหม ซอสเปลี่ยนไหมมาละ
อยู่ในอันนั้นเด้บ่ได้เอามาว่าตัวอยู่เฮือน ตัวอยู่เฮือน
เอาเอามาเอ้ยอันนี้ตัวเยอะอันนี้ อันนี้ตัวเยอะ
เอาให้เด็กน้อยครับผมควร
เอาเอาไว้ก่อนอันนี้เอาไว้ก่อนมันมันมีถุงตัวหนึงเด้ ถุงตัวนั้นเฮาบ่ได้ใส่หรอวะ เออยังยังอยู่ยังอยู่เอามา อยู่ในของขวัญยังมีอยู่ บ่ให้เด้อ ฟังเด้อ ลูกอยู่ในกล่องของขวัญยังมีอยู่มักป้ง ในกล่องของขวัญยังมีอยู่บ่ให้บ่ให้ แล้วละบ่ อันนี้ปอหยัง เกียมไปซ้าย เกียม เอาเอาเดี๋ยวอันอันนี้อันนี้ปอเกียมเนาะ อันนี้เด็กปอหนึ่งวะ ปอหนึ่งอันนี้ปอสอง ปอสามโอ้ย ปอสี่ปอห้าเดี๋ยวห้องสิแข่งห้องต่อห้องเด้อ ปอสี่แข่งกับปอห้าอ่า ปอสองแข่งกับปอสาม อ่าปอหนึ่งแข่งกันเอง ปอเกียมแข่งกันเองโอเค เนาะ เอาเอาเอาเดี๋ยวสิ อันอันนี้เป็นกรรมการซะบ่อยากให้เป้าหมกโป้งยันเป็นลม
มันยังน้อยเนาะ
มันยังน้อยโพด ยังน้อยโพดบ่ไหวหรอก
แต่ปอกแต่ปอก